โอเคนะครับ สวัสดีอีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิปใน YouTube โอเค ทีนี้เรามาดูกันก่อนนะครับ ในส่วนของข้อมูลข่าวนะครับ ต้องอัปเดตให้เพื่อนๆฟังก่อนว่า ข้อมูลข่าวนะครับที่จะส่งผลกระทบต่อกราฟในช่วง นี้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นข่าวของตัวเลขนะครับ การแถลงการของแจ็คสันโฮนะครับ ของธนาคารกลางสหรัฐ หรือว่าตัว Federal Reserve เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นปัจจัยข่าวที่สำคัญ เราจะเห็นได้ชัดเจนแล้วคือช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่กราฟไม่ไม่ค่อยมีทิศทางที่ชัดเจนเห็นไหมครับ แล้วก็ภาพรวมเนี่ยยังคงมีโอกาสที่จะ sideway ไปอีกจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด สาเหตุเนี่ยก็เพราะว่ามาจากนะครับการที่นักลงทุนส่วนมากทั่วโลกเนี่ยยังคงจับตาดูแล้วก็ ติดตามนะครับผลการประชุมแจ็คสันโฮลดังกล่าวนะครับ เพราะว่าเป็นการประชุมประจำปีของตัว Federal Reserve หรือว่าธนาคารกลางสหรัฐนั่นเองนะครับ ทีนี้ข้อมูลข่าวคร่าวๆนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าจากปัจจัยข่าวดังกล่าวนะครับ ทั้งในเรื่องของตัวเลขผู้ติดเชื้อที่มากขึ้นนะครับ ในทุกวันนี้นะครับ คาดว่าทะลุวันละ หนึ่งพัน คนไปแล้วนะครับ ผู้เสียชีวิตนะ แล้วก็ตัวเลขผู้ติดเชื้อที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะครับ ก็มองว่าเป็นปัจจัยที่น่าจะดันให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นได้จากข้อมูลดังกล่าวนะครับ ของนักวิเคราะห์จากสำนักข่าวบลูมเบิร์กนั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของปัจจัยดังกล่าวเนี่ยต้องบอกว่าราคาทองคำนะครับ หากเป็นอย่างนี้เนี่ยนะครับ แล้วก็ภาพรวมของเฟดเขาก็มีแนวโน้มที่จะ ยกเลิกการปรับขึ้นดอกเบี้ยได้นะครับ จากข้อมูลข่าวดังกล่าวนะครับ แต่ถ้าเฟดหรือว่าตัว Federal Reserve เนี่ยนี่มีการประกาศออกมาในเรื่องของการย่นระยะเวลาเนี่ยผมก็มองว่าเป็นเรื่องที่ยากนะครับ หากเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยในช่วงนี้นะครับ เพราะว่าเศรษฐกิจเองก็ยังไม่ได้ดีเท่าที่ควร แล้วก็ตัวเลขผู้ติดเชื้อเองก็ยังไม่ดีเท่าไหร่นั่นเองนะครับ การที่จะลด คิว อี แล้วทำ tapering เนี่ยก็น่าจะยังไม่มีผลเบื้องต้นจากข่าวก่อนหน้านี้นะครับ ก็มองว่าตัวของ Federal Reserve เนี่ยยังไม่ได้มีมติหรือว่ามีทิศทางที่ชัดเจนในเรื่องของการกำหนดวันและก็เวลานะครับที่จะ พูดถึงเรื่องของการปรับดอกเบี้ยหรือว่าการลด คิว อี นั่นเองนะครับ ซึ่งนักลงทุนเองก็มองว่าปลายปีน่าจะเป็นช่วงนั้นนะครับ น่าจะเป็นช่วงนั้นที่จะมีการพูดถึงเรื่องของการปรับขึ้นดอกเบี้ยหรือว่าการลดการทำ คิว อี นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปัจจัยข่าวที่ผมนำมาแชร์ให้กับเพื่อนๆนะครับ ในมุมของปัจจัยข่าว ซึ่งถ้าเป็นตอนนี้เนี่ยก็มองว่าปัจจัยข่าวน่าจะหนุนราคาทองคำมากกว่านะครับ รวมทั้งการ sideway ของราคาทองคำเอง สาเหตุอ่ะมองว่าทองทำไม ทำไมมองว่าทองจะขึ้นแล้วโค้ชยังไม่พา buy <laughs> นะครับ สาเหตุหนึ่งก็คือสัญญาณ buy มันยังไม่มีนั่นเองนะครับ ถ้าหากว่าเราดูกราฟเทคนิคเนี่ยจะเห็นว่าตัวกราฟนะครับยัง break out trend line ลงมาแล้วนะครับ แล้วก็ยังวิ่งอยู่ในโมเมนตัมฝั่ง sell นั่นเองนะครับ ก็ยังไม่มีสัญญาณ buy ถึงแม้จะมีปัจจัยหนุนให้กราฟมีโอกาสปรับตัวขึ้นก็ตามแต่นะครับ แต่ผมก็ยังไม่ได้พา buy เพราะว่ายังอยู่ในโมเมนตัมฝั่ง sell นั่นเองนะครับ สัญญาณแรกก็คือกราฟราคาเนี่ย break out trend line up นะครับ แล้วก็มีการ pull back ทดสอบนะครับ ก็จะเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างอันตรายถ้าเราจะ buy ในตอนนี้นะครับ ก็อาจจะต้องรอก่อนนะครับว่าทิศทางทองคำจะเป็นอย่างไรต่อไป เบื้องต้นปัจจัยข่าวต้องบอกว่ามีปัจจัยหนุนทองคำซะส่วนมากนะครับ ปัจจัยลบยังไม่เห็นนะครับ ในภาคของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรนะครับ อัตราผลตอบแทนพันธบัตรผมต้องบอกว่าเมื่อคืนเนี่ยเขาปรับตัวขึ้นมานะครับ กดดันให้ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวลงไปนะครับ ในส่วนของอัตราผลตอบแทนพันธบัตร ซึ่งถ้าเรามองดู เอช สี่ เนี่ยจะเห็นว่ามีการ break out นะครับ มีการ break out กรอบ Channel ขาลงนั่นเองนะครับ ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่กดดันราคาทองคำ เนื่องจากว่าทองคำเองก็ไม่ชอบสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนในรูปของดอกเบี้ยนะครับ ส่งผลให้ทองคำถูกเทขายนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ในส่วนของอัตรานะครับดัชนี Dollar Index นะครับ ก็ยังคง sideway นะ ส่วนหนึ่งก็เป็นผลมาจากตัวของนักลงทุนเองนะครับ ก็ยังคงติดตามตัวเลขของการประชุมนะครับแจ็คสันโฮนั่นเองที่จะถึงนี้นะครับ ในช่วงหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปนะครับ ก็ผมเชื่อว่าน่าจะส่งผลกระทบต่อตลาดค่อนข้างมากนะครับ แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนนะครับ เพราะว่าปัจจัยข่าวเนี่ยยังคงหนุนนะครับ แล้วก็ตัวของดอลลาร์เองยังคงปรับตัวลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ซึ่งถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้มาก แต่ก็อยู่ใต้ trend line แล้วนะครับ ในส่วนของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรยังยกขึ้นนะครับ แล้วก็ ทองคำเองนะครับยังคง sideway นะฮะ ยังไม่หลุดระดับแนวรับที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์ลงไปได้นะครับ ก็มองว่าอาจจะมีการปรับตัวในโมเมนตัมฝั่ง buy ได้ เพราะอะไรครับ หนึ่งก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยราคาทองคำมีการฟอร์มตัวนะครับ เป็นรูปแบบ bullish flag pattern นะครับ ก่อนที่จะ rebound ลงมานะครับ ซึ่งถ้าเรามองในแง่ของรูปแบบ pattern เนี่ยผมเชื่อว่าหลายท่านอาจจะมีความรู้เรื่องของรูปแบบ pattern พอสมควรนะครับ ซึ่งถ้าหากว่ากราฟมีการฟอร์มเป็นรูปแบบ pattern นี้จริง แล้วจังหวะของการปรับตัวลงมาเนี่ยเป็นจังหวะของการ pull back แล้วฮะ จะเกิดอะไรขึ้น หมายความว่าตัวกราฟราคาทองคำเนี่ยจังหวะนี้เป็นช่วงของการ pull back เลยนะครับ ถ้าเรามองให้ดีนะฮะ ถ้ากราฟไม่ได้เปลี่ยนแนวโน้มจากขาขึ้นเป็นขาลง แต่เป็นแค่การ pull back ลงมาทดสอบรูปแบบ bullish flag pattern นะครับ รูปแบบต่างๆ พวกนี้นะครับ เป็นรูปแบบของการพักตัวของแนวโน้ม นั้นๆนะครับ เช่นการ break out เนี่ยนะครับ โดยส่วนมากจะมีการ break out และ pull back เสมอนะครับ ถ้าทองคำเขาไม่หลุดแนวรับสำคัญหรือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์ลงไปได้เนี่ย ผมเชื่อว่าอาจจะมีแรงซื้อมหาศาลนะครับ ดีดขึ้นมาในช่วงหลังจากการประชุมแจ็คสันโฮก็เป็นไปได้นะครับ ถ้ายังไม่หลุด low นะครับ หลุด low ก็คือแนว หนึ่งเจ็ด แปดศูนย์ หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ low ต่ำสุดเนี่ยผมมองว่า ถ้าเป็นจุดที่ยอมแพ้สำหรับหน้า buy เลยก็อาจจะเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ แต่ถ้ามองว่าเขายังไม่หลุดล่ะนะครับ เป็นการ pull back ลงมาทดสอบในรูปของ รูปแบบ pattern double ในรูปของ pattern bullish flag pattern นะครับ bullish flag ก็คือรูปแบบการพักตัวของราคาโดยธรรมชาติของเขาเนี่ยจะมีการเด้ง pull back ก่อนที่จะไปต่อนั่นเองนะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆลองสังเกตให้ดีนะ ตอนนี้ยังไม่หลุดนะครับ หมายความว่าเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปได้นั่นเองนะครับ ถ้าหากว่าดูตามกรอบแนวโน้มเนี่ย ตอนนี้ยังไม่ได้หลุดนะครับ ยังไม่ได้หลุด แล้วก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นมาได้ หากเขาฟอร์มในรูปแบบนี้นะครับ ต้องระมัดระวังให้ดีเลย แล้วก็ ติดตามการประชุมดังกล่าวนะครับ ที่จะมีขึ้นในในช่วงเย็นวันนี้นะครับ สองทุ่ม สามทุ่ม สี่ทุ่ม ห้าทุ่มนะครับ อาจจะมีเรื่องของการพูดถึงการระบาดหนักของไวรัสโควิดนะครับ ซึ่งจะเป็นปัจจัยบวกต่อกราฟราคาทองคำได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของทองคำครับ ผมต้องบอกว่าภาพรวมตอนนี้นะครับ เอ่อ เขาปรับตัวลงมาสวิงในกรอบ ถ้าเราดู time frame สี่ ชั่วโมงจะเห็นว่าตอนนี้นะครับ กราฟราคาทองคำมีรูปแบบที่อันตรายหนึ่ง หนึ่งรูปแบบเลยสำหรับหน้า buy นะครับ สำหรับใครที่ buy ผมต้องบอกว่ารูปแบบนี้เป็นรูปแบบที่อันตรายมาก แล้วก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงได้ เบื้องต้นเราจะต้องติดตามผลของการประชุมครับ เพราะว่าถ้าเราดู เอช หนึ่ง โอเค มันมีโอกาสปรับตัวขึ้นตามรูปแบบ bullish flag ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็น เอช สี่ ครับ โอ้โห โมเมนตัมฝั่ง sell มาเต็มๆเลยนะฮะ ผมก็เลยยังก้ำกึ่งอยู่นะครับ ยังก้ำกึ่ง แล้วก็ต้องติดตามในช่วงตลาดอเมริกานะครับ ในช่วงสำคัญเลยว่าทิศทางจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ ก่อนหน้านี้มี bearish engulfing เกิดขึ้นแล้วก็ปรับตัวลงใช่ไหมครับ แล้วก็มี Doji อ่า นะครับ Doji เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ปรับตัวลงนะครับ หรือรูปแบบ pin bar เนี่ยเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ปรับตัวลง แล้วตอนนี้เนี่ยมันบังเอิญมีรูปแบบ Evening Star Doji นะครับ ไหนมีใครไม่รู้จัก Evening Star Doji ไหมฮะ ยกมือขึ้นหน่อย Evening Star Doji ก็คือรูปแบบการกลับตัวนะครับของ Price Action แล้วก็เหมือนกับก่อนหน้านี้ที่เขาปรับตัวขึ้นมาเห็นไหมครับ Morning Star Doji อ่า คล้ายกันไหมฮะ ขึ้นแล้วก็ลงนะครับ หมายความว่ารอบนี้จำได้ใช่ไหมครับว่าจังหวะของการปรับตัวลงในแต่ละครั้งที่ผมเคยอธิบายไปเนี่ย มันเป็นการลงที่ลงแบบริบขาดนะฮะ หมายความว่าถ้ามันลงเนี่ยมันจะลงรุนแรงและลงเร็วมาก อย่างเช่นขาลงก่อนหน้านี้สามวันเห็นไหมครับ หนึ่ง สอง สาม สามวันทะลุโลเลยนะครับ สร้าง lower low นะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้นะครับ เห็นจังหวะตรงนี้ไหมฮะ จังหวะที่กราฟทองคำมันลงเนี่ย มันลงค่อนข้าง รวดเร็วแล้วก็รุนแรงเห็นไหมครับ ก่อนหน้านี้มีแต่ช่วงจังหวะที่ลงแบบยาวๆ แล้วก็ไปตรงกันกับข่าวเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆลองสังเกตให้ดีนะ มันจะตรงกันกับช่วงของข่าวสำคัญสำคัญนะครับ หมายความว่า เอ๊ะ ถ้าในมุมของกราฟแล้วเนี่ยนะครับ ปัจจัยข่าวเนี่ยมันมีโอกาสปรับตัวขึ้น แต่ถ้าเรามองในมุมของกราฟเทคนิคแล้วถ้าข่าวมันไม่เป็นไปตามที่เราคิดล่ะนะครับ ส่วนตัวผมก็เลยจะให้น้ำหนักไปทางของกราฟเทคนิคก่อนณตอนนี้ เพราะว่ามี demand เอ่อ มี supply ค่อนข้างหนาแน่นแล้วก็แข็งแรง แล้วก็มีโซนแนวต้านที่ค่อนข้างแข็งแรง ตอนนี้ก็จะนะครับ เชื่อกราฟเทคนิคก่อนละกันนะครับ เพราะว่าตัวเลขของปัจจัยข่าวเนี่ยยังไม่ได้มีแนวโน้มหรือว่ามีทิศทางที่ชัดเจนนะครับ ภาพรวมยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ก็จะอิงตามปัจจัยของกราฟเทคนิคก่อนละกันนะครับ ในช่วงนี้สำหรับเพื่อนที่นะครับติดตามปัจจัยเทคนิคเนี่ยผมต้องบอกว่ามีรูปแบบที่ที่ผมมองแล้วว่ามีโอกาสที่จะกลับตัวได้ค่อนข้างสูงเลยก็คือรูปแบบของการฟอร์มตัวเป็น Double Top Pattern นะครับ บริเวณเนี้ยนะครับ มีการฟอร์มเป็น Double Top Pattern นะครับ แล้วก็มีการ Breakout และ Pullback ถ้าตรงนี้เป็นการ Pullback จริง แล้วฟอร์มตัวเป็นรูปแบบ Evening Star Doji ล่ะครับ หมายความว่ากราฟเนี่ยมีโอกาสที่จะเทในช่วงของวันที่ ในช่วงของ week หน้านะครับในช่วงของ week หน้าหรืออาจจะเป็นพรุ่งนี้ก็ได้นะครับก็ต้องติดตามกันดูว่าถ้าวันนี้ราคาปิดต่ำลงและปิดต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์ได้นะครับมีราคา มีโมเมนตัมฝั่ง sell เยอะๆแบบเนี้ยผมก็ต้องระวังแล้วแหละว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นวันศุกร์หรรษาหรือเปล่านะครับเพราะว่าอาจจะต้องมี นะครับแรงเทขายออกมาอย่างเยอะได้เลยนะครับเพราะว่าสังเกตดูช่วงที่เขาปรับตัวลงก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นช่วงที่ลงแบบลิฟต์ขาดเลยทีเดียวนะครับจังหวะการขึ้นเนี่ยอาจจะขึ้นช้านะฮะแต่ลงนี่คือสองแท่งเลยนะครับสองแท่งลงสองแท่งลงอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นแนวโน้มมุมมองที่เป็นมุมมองส่วนตัวแล้วกันนะครับปัจจัยข่าวระยะยาวเนี่ยมีโอกาสปรับตัวขึ้นแต่ว่าระยะสั้นเนี่ยจะกดลงมาก่อนไหมนะครับถ้าราคาไม่ทำไฮใหม่และทำโลต่ำลงแบบเนี้ยนะครับเมื่อวานและวันนี้แล้วก็วันอังคารเนี่ยมีการทำโลที่ต่ำลงแล้วนะครับก็ต้องมาติดตามกันดูว่า โลต่ำลงแบบนี้ราคา ทำไฮต่ำลงราคาทำจุดต่ำสุดต่ำลงเนี่ยนะครับก็มีโมเมนตัมที่กราฟเนี่ยมีโอกาสที่ปรับตัวลงมากกว่าขึ้นอยู่แล้วนะครับถ้ากราฟทำ low ต่ำทำ high ต่ำแบบนี้นะครับและอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือนักลงทุนจะต้องระมัดระวังในช่วงประกาศตัวเลขดังกล่าวนะครับที่จะถึงนะครับช่วงวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด หรือถ้าให้ดีอาจจะใช้ position ที่เล็กลงแล้วก็ปรับพอร์ตให้เหมาะสมนะครับไม่ overtrade นะครับแล้วก็ไม่ ไม่เปิด position ที่เยอะมากเกินไปเน้นเทรดในกรอบที่เรารับความเสี่ยงได้ในช่วงนี้นะครับวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้นะครับช่วงตลาดอเมริกาเนี่ยติดตามกันให้ดีเลยว่ามันอาจจะมีแรงนะครับค่อนข้างมากเลยแหละนะครับก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นการอัปเดตปัจจัยข่าวในมุมของปัจจัยข่าวนะครับแจ็คสันโฮมุมของเฟดนะครับที่เขาอาจจะเลิกนะครับการปรับขึ้นดอกเบี้ยเพราะเศรษฐกิจภาพรวมยังแย่อยู่นะครับแล้วก็มุมมองทองคำเนี่ยอาจจะถูกเทขายในระยะสั้นหากนักลงทุนนะครับย้ายเงินเข้าไปไว้ในที่เอ่อ อย่างต้องบอกว่าตลาดหุ้นเองก็นะครับไม่ได้ปรับตัวขึ้นมากอะไรเท่าไหร่นะครับก็มีปรับตัวลงบ้างขึ้นบ้างแต่เราอาจจะต้องไปดูครับว่าตอนนี้เงินมันไหลไปที่ไหนนะครับไปที่ดอลลาร์ไหมก็ไม่นะครับ นะดอลลาร์เองก็ยังทรงตัวอยู่นะครับไปที่คริปโตไหมนะครับ บี ที ซี ยู เอส ดี ลองดูนะฮะ นะ บี ที ซี ยู เอส ดี นะฮะ ก็ไม่นะครับ บี ที ซี ก็เริ่มปรับตัวลงในตอนนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรนะแสดงว่านะครับเห็นได้ชัดเลยว่าอัตราผลตอบแทนพันธบัตรเนี่ยเริ่มปรับตัวขึ้นเห็นไหมครับ แสดงว่าเงินเนี่ยกำลังมาที่นี่ครับ อ่าอัตราผลตอบแทนพันธบัตรนั่นเองนะครับหมายความว่าเงินเนี่ยมันมาตรงนี้นั่นเองนะครับกราฟราคาเริ่มยกโลและแล้วก็มีแนวโน้มที่จะฟอร์มเป็น double top pattern แล้วด้วยนะครับก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ติดตามกันให้ดีเลยว่าเงินเนี่ยถ้าอัตราผลตอบแทนพันธบัตรให้ผลตอบแทนที่สูงขึ้นทองคำต้องถูกเทขายแน่นอนนะครับต้องติดตามกันให้ดีเลยนะครับ breakout pullback นะครับแล้วก็ปรับตัวขึ้นต่อในส่วนของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรนะครับแน่นอนครับเมื่อสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนในรูปของดอกเบี้ยนะครับราคาขึ้นเนี่ยนักลงทุนก็จะย้ายเงินจากสินทรัพย์ safe haven เนี่ยไปไว้ที่อัตราผลตอบแทนพันธบัตรนะครับเพื่อได้ดอกเบี้ยนะครับแล้วทองคำก็มักจะถูกเทขายนะครับเบื้องต้นสำหรับอัตราผลตอบแทนพันธบัตรเนี่ยแนวต้านจะอยู่ที่บริเวณ ห หนึ่งจุดห้าหก เลยทีเดียวนะครับ หมายความว่าทองอาจจะถูกเทลงมาบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ หรือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ได้เลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าเราอาจจะต้องติดตามผลของการประชุมอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นมุมมองส่วนตัวนะครับ ที่อธิบายถึงภาพรวมของปัจจัยข่าว แล้วก็มุมมองเทคนิค และมุมมองดอลลาร์ รวมถึงตลาดต่างๆ ให้ทุกคนเห็นว่าเงินกำลังไปที่ไหน และมีโอกาสจะเป็นอย่างไรต่อไป ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของเพื่อนๆด้วยนะครับ ต้องระมัดระวังแล้วก็เน้น save พอร์ตของเราให้ดี ห้าม overtrade โดยเด็ดขาดนะครับ แล้วก็ติดตามเทรดสดคืนนี้นะครับ สองทุ่มตรงกับผมโค้ชเจนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ